เขาจะเขาจะให้เกียรติหนูเกินหนูว่าพี
เขาจะ เออเขาจะด่าเอาด่า
หนูว่าพีบวกบวกเลยไหมล่ะ
เฮ้ย
ทรพีนะไม่ใช่มือพีธรรมดากูอะ
นี่มานี่เก่งมาก กดแล้ว พี่วงทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
นะ
พี่วงทำอะไรอ่ะ
ชนะหมดเลย หมดแรง
ยังตีเหมือนเดิมเลยเนาะ
ผมเป็นคน รักพี่รักน้องเหมือนเดิม
ฮะ มันไม่ไม่ไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มการตีอะ
ผมรักพี่รักน้องเหมือนเดิม
มันไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มการตีอะ
เอผม
เฮ้ยของคุณมันอ่อนซ้อมไง
นี่ซ้อมทุกวันยังไม่ได้เลย
เรื่องแบตไม่ว่าเรื่องชีวิตจริงเนี่ยทิ้งพี่ทิ้งน้องเนี่ย เคลียร์ตรงนี้ก่อนมีคนปะ
เคลียร์ตรงนี้ก่อน
เสื่องเสือสี่ห้าผืนมันให้เก็บอยู่คนเดียว
ไม่มีอะไรจะเคลียร์ไม่มี
จำแม่นเลย ยังไหมพี่น้ำ
แล้วแล้วมันไปไหนไปกับเพื่อน
ไหน เดี๋ยว
ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนอย่าเรียกสาว
ถามพี่น้ำดู
เสื่อสี่ห้าผืนผมก็ไปกางนะผมก็ไปปูช่วยละ
ที่มัน พี่น้ำจะได้ว่ามันทิ้งพี่น้ำ
ฮะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วก็คือตอนตอนที่แข่งเนี่ยคือเขามาคุยกับเราไหมหรือว่าเขาเขาแยก
ช่วย
คุยตลอดคุยตลอด
ตัวออกไป แยกตัวคืออยู่กันสองคน
โอ้โหไลฟ์
ถึงถึงจะถึงจะนั่งอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่ได้คุยกับเรา
ไลฟ์สดให้ตลอด
อ๋อเราไม่มีตัวตน
เออ
เราเป็นอากาศ
เราเป็นอากาศก็คือเขาก็นั่งคุยกับเพื่อนของเขา
ไม่ผมไลฟ์สดให้ตลอด
เพจสายไหมร้องมาเลย
เห็นไหม
เพจสายไหม
อยากดังเราจัดให้มึงอ่ะ
ผมเป็นคนไลฟ์สดให้ตลอด
มึงผิดกูดูแล้วคือหลักฐานมันตาคำตามตาอย่างเงี้ย
ไม่ยังไงผมก็ผิดแล้ว
ถามพี่น้ำดูได้
คือมึงผิดแล้วอ่ะ
พี่น้ำวันนั้นพี่น้ำเอาเก้าอี้ไปฝากอาร์ตใช่ไหมอาร์ตเป็นไง
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือมึงผิดแล้วแหละ
เออ
หาทนายไหนมันมาแก้ต่างให้ไม่ได้เลยวะ
ไม่ได้หลักฐานมันชัดหลักฐานมันชัด เราชนะไม่ได้ใครอยู่แล้ว
หาทนายมาแก้ต่างให้ไม่ได้เลย
สิบปีเนี่ยทำไงใครจะสู้ พยานเขายี่สิบสามสิบคน
คือมึงมึงผิดแล้วแหละอยู่ที่ว่าโทษจะถึงประหารหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ตอนนี้เขากำลังเลี้ยงอยู่
ไม่ประหารทรมานไป
เออเราระบายไปเรื่อยๆ
เป้าหมายเราคือทำลายความรักมันเลย
คือคือคือเพื่อนของเขานี่อย่าเรียกว่าความรักนี่เขาบอกว่าเพื่อนกัน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนของเขานี่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน อ๋อทำงานอยู่ที่นั่นอยู่อยู่กับวงได้ไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน มือก็ไม่จับนะมันไปโดนมันเอง
มันไปโดนกันเอง
มันดูดมือดูด เข้าอย่างนี้เลยมือเข้าล็อกเป๊ะเลย
แล้ว คือคือทำงานอยู่อยู่อยู่หน่วยงานเดียวกับวงไหม คนละหน่วยงาน
คนละหน่วยงาน
สงสัยติดแม่เหล็กไว้แหละ
คนละหน่วยงานแล้วอยู่หน่วยงานเดียวกับเขาไหม
อันนี้ก็คนละหน่วยงานแต่มันชอบมาป้วนเปี้ยนแถวน้องคนเนี้ย
อ๋อเมื่อคืนนี่อยู่คนละหน่วยงาน
ตึกนั้นเขาเป็นตึกส่งงานไง
คือ
แต่น้องคนนี้อยู่กองเดียวกับวง
ต้อม
อ๋ออยู่กองเดียวกับวงนั่นแหละ
แต่เนี่ยมันอยู่คนละตึกคนละข้ามฝั่ง
จริงๆแล้วกูเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งคือเขาอาจจะมาตีสนิทมึงเพื่อมาหาหญิงแล้วเขาก็ทิ้งมึงไป คือแม่งทำร้ายจิตใจมากนะอย่างนี้นะ
ใจ
ทำร้ายจิตใจมาก
มันมานั่งห้องผมทุกสี่โมงครึ่งเพื่อรอเขาเลิกห้าโมงเย็น
รู้ได้ไงโอ้ย
ผมถ่ายรูปอ่ะ
กูมีข้อมูลนี่เขาทนายเขาเขียนสำนวนมาแล้วกูกูก็ต้องฟังดิ
รูปถ่ายผมส่งให้ทุกคนตลอดไม่เคย
ก็หลักฐานอยู่ใน หาหาพวก
<laughs>
เมื่อวาน
นี่พี่พี่เห็นตามวงอ่ะเนี่ย
เมื่อวานงานศพพี่ออยก็นั่ง
ก็อะไร
เพื่อนเขา
ไม่ตอนแรกเรานั่งคู่กันแบบนี้เลยนั่งคู่กันแบบนี้เลย
คือ
แล้วแล้วเราลุกออกเลยเนี่ย
อาร์ต อาร์ต
ลุกลุกออกไปได้ที่อื่น
อาร์ตเป็นพี่นะจูบโชว์ให้ถ่ายเลย
ได้ตีกับแฟกยัง ได้ตีกับแฟกยัง
ใครคือ
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้ตี ไปเลย
แต่คือใคร
วงพูดตาย
ใช่
คู่แล้วคู่แล้ว
แต่กับใครนะชื่อเมื่อกี้เนี่ยใครบ้าง
เจอกันไปแล้วไม่ใช่หรอเล่นเล่นไปยังเก่งบิ๊กแฟกกันเล่นแล้ว
เล่นแล้วครับ
เจอไปแล้วเจอไปแล้ว
เล่นแล้ว ท็อปคัน
เล่นแล้ว
คอมฟอร์ต
อันนี้เขาอันนี้เขาจองไว้ เอ๊ะลงมาดิ เจอใครนะครับพี่หนุ่ย อ่า แป๊บนึงลงเจอตายตัว เอาแฟก
เอาเอาลูกใหม่เลยเวรเลย
แฟก
เอาเอาไปสำรองเผื่อเขาแล้ว
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
เอาลูกเอาไปไปเผื่อเลย
อ๋อ ฉีดไหมต้องฉีดไหม
แฟกคนหนึ่ง
ฉีดยังอ่ะ
ฉีดยัง
ใช่ไหมอีกคนหนึ่งเสื้อเขียว ที่มากับ
แฟกแฟกกับ ปาร์ค
ครับ ให้พี่ลอง
ดีจังไม่ได้คู่พี่โอ่งเลยอ่ะ
นี่กับแบงค์
ผมเลิกคู่คุณแล้วผมบอกเลย
ดีจังได้คู่ไม่ได้คู่พี่วงเลย
คู่คุณมีแต่ความเจ็บช้ำ
ไปผ่านมาเมื่อกี้ชนะด้วย
ผลงานผมดี
ก็ ท้ายกับ
ตั้งแต่เขาเลิกคบกับมึงแหละผลงานเขาก็ดี
ผม
จะเสียน้ำให้ผมนะ
ขึ้นดีขึ้น ผลงานเขาเลิกดีขึ้นแล้ว
จะเสียน้ำให้ผมนะ
เฮ้ยคือคือคุณทิ้งคุณทิ้งเพื่อนไปแล้ว
ใช่พี่เตยผมทิ้งไปแล้ว
ก็ก็รู้นะ พอแล้วพี่
คุณขาดแล้ว
แล้วเตยอาร์ต
เตยอาร์ตระวัง
ถ้าเป็นพระคุณขาดจากศีลแล้ว
เจอนัน
ต้องปลงอาบัติ
นันคิดเหรอ
นันกับคิดก็ได้เอ้ยคิดก็ไม่สู้ได้
เตยอาร์ต
เอานันนัน
ผมพูดพี่นันก็ได้พี่
ก็ พี่นันเจออาร์ตคิดเหรอไม่แต่พี่ต้องข้ามพี่นันแล้วไงพี่คิดอะ
เดี๋ยวพี่ก้อยงัดกลับมาทำไมอ่ะ
อ๋ออันนี้เกมเดียวอยู่บิ๊กไง
ใช่ใช่ก็เอาสลับคู่กันคู่กับแบบ
หนี
เจอวงกับ ตาย
อ๋อน้ำลงก็เป็นแฟกเก่ง
เออ เออก็นั่นแหละก็แล้วก็เหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหม
ก็เหลือวงแล้วแฟกไม่วงต่ายเจอแฟกเก่ง
ใช่ใช่
ทีนี้เหลือบิ๊ก
เออเหลือบิ๊ก บิ๊กกับการเจอใครได้บุ้งกับ บุ้งกับใคร บุ้งกับพอง
ออก <laughs> ตีออกอย่างยากตีได้ไง
อ๋อ พี่บุ้งพี่วงว่างไหมพี่คิดรอรอตีด้วย ไป
รอผู้จัดอยู่
ฮะ
อยากตีอยู่
นี่ไงบอกอยู่นี่ไงบอกพี่หนุ่ย
สั่งให้เขาลงเลยให้คู่ที่ลงเลย
ใครครับ
วงกับ ตาย
ฝากเรียกด้วยวงตาย
เขาเรียกวงต่ายไปแล้ว
แฟกเก่ง แฟกกับเก่งเด้อดูลูกไปด้วย เดี๋ยวต้องส่งรูปลงไปในกลุ่มก่อน
เออเราได้น้ำแล้วใช่ไหมไม่ได้น้ำสิ
ไม่ได้ ไม่ลูกที่วงเสีย
ก็กับผมผมกับแก้ไขนี่ก็ได้แล้วก็ไอ้กันอีกคนหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คุยกัน
บิ๊ก
ไอ้เตยกับวงกับ
กัน ยังยัง
ยิบกัน เตยกับใครอ่ะ
เตยอาร์
แม่งก็ต้องแยกกันกับคนนึงอ่ะ
ก็ไม่งั้นเตยกับพี่นัน
เตยกันนั้น
ก็กันนันซ้อมคู่ก็ได้นะแล้วพี่เตยคู่
เออได้
กันนันซ้อมคู่พี่เตยคู่พี่
อ่าได้ ชื่ออะไรนะวงใคร
ใครคือบิ๊กวะ
วงกับตายเจออะไรนะ
ใครนะวงไผ่เจอแฟดกับเก่ง
แป๊กแป๊ก
ใครคือบิ๊กวะ
บิ๊กเดินออกมา
เออมึงต้องคุยอีกแล้วกูเหนื่อยนะเนี่ย ชีวิตก็ตัวกูดูแค่ดูแลแค่ตัวกูเองได้แล้วเว้ย
พี่
นี่ว่างั้นงี้
ตัวเอง
คิดว่าตัวเองเหนื่อยเอาจริงๆก่อน
ใครซื้อเบียร์มา
ไม่เกี่ยว ไม่ไม่รู้ใครซื้อมา
กันแน่เลยกันแน่เลย
คู่เธอแหละ
พี่บุ้งนั่นแหละ
ถามเฉยๆ
ถามเฉยๆอะไรเมื่อกี้เบียร์กันยกไปเลยนะ
ถามเฉยๆเอาตังไปเอาตังไป
พี่ถอดรองเท้าพี่จะจัดตีเกมแล้วนะพี่ไม่ตีแล้ว พี่จะถอดรองเท้าจัดตีแล้ว
กิน จะตัดเกมอย่างเดียวแล้วกินเบียร์ใช่ไหม
ใช่ มันร้อน
เฮ้ยเราไม่ต้องใช่เราเราตีอีกเกมก่อน
ใช่ เพราะว่า
กับใครอ่ะ
พี่หนุ่ยรอตีกับแป๊กอีกพี่มีเวลากิน
พี่บุ๊กกินไปแล้วไม่เห็นรอเวลาเลย
แม่ยังเพิ่งจะโอ้โหไปสองสามปืด
อาร์เตอร์คู่กันแล้ว อาร์เตอร์ตรงข้าม เพราะเขาคู่กันแล้วถูกไหมอาร์เตอร์ตรงข้ามกัน
ล็อกนะ
เนาะ
ล็อกสัปดาห์
ตีอยู่ใช่ไหม
ตีอยู่ก๊อฟตีอยู่ใช่ไหม
แต่แยกคู่แล้วนะแยกแล้วนะ
แยกแล้วแยกแล้ว
อาร์ตเอา เอา
เต็มแล้ว
ก๊อฟก็ได้นะ
เต็มแล้วค่ะสองไม่อาร์ตกับอาร์ตกับเติ้ง
นี่กับแจ็คก็ได้ แจ็คต่อเลยไหมจะได้รีบมา เด็ดเด็ด
ให้แป๊บพักก่อนเกมนึง
ไหวไหมเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่หลับอยู่นะ ดุยแป๊กแล้วกูเดทนะ พักก่อนไหม พักก่อนเออพักก่อน
เออต้องพักนิดนึง
ใช่
หนักเหลือเกิน
บอกออกมา
ต่อเลย
เรียกแปด
ต่อเลยพี่กินอยู่แล้ว
เอาไปเรียกแล้วอ่ะ
ต่อเลยพี่แม่ตัดให้อยู่แล้ว มา
เสื้อนี่น่ารักดีเนาะเออ
แจ็คซื้อให้เลยนะ
เออแจ็คไม่มาวันนี้
น่ารักอ่ะ
เสื้อคู่
หาซื้อยาก
ล็อกกี้ครับ
หมดเร็ว
ไม่รู้เลยนะ
เออมันหมดเร็ว ผู้หญิงซื้อเยอะ มันน่ารัก
เดี๋ยวพี่ไปหาของกิน
โอ้ ถ่าย แล้วตีกับใครอ่ะ
ถ้าเราขอพี่ฝนเหรอ
อ๋อ
ใช่ ใช่สิ มือหน้าบ้าน
บ้านอะไรเล่นอย่างเงี้ยไม่ต้อง วี ไอ พี
ลูกใหม่
เราเราลง เราไม่ได้เขา
แซะ แซะ
ได้
ช่วยกูด้วยว่ามาได้ยังไง
เอาท้ายมันออกลายกับเพชร อะไรเงี้ย ทำไม ทำไมรีบกลับ
สองเกมเจ็ดสิบบาท โทษนะ
เอา
เอาแล้ว
พี่น้ำถอดรองเท้าแล้วจริงอ่ะ
เออ
เนี่ย
รีบแล้วนี่จังหวะนี้แหละ
รอตีกับพี่นันน่ะแต่อีกป๋องมึงก็ไม่เป็นไรอะ
เออไม่เป็นไรหรอก
วันนั้นสองป๋องนี่ตีอย่างดีเลย
ดูดิหมดแล้วเนี่ยมันมันกระหายความ โอ้โหสุดยอดอ่ะ อยู่ดีๆก็ดูดดูดแรงใช่ กินหลอดแล้วมันแบบ
อยู่ดีๆก็ถอดรองเท้าเฉยเลยอ่ะ
ฉันก็ว่าฉันจะถอดแล้ว ตีกี่เกมแล้วก็ไม่รู้เนี่ย สี่สิบสี่เกม
เราหลบมุมเนาะเรานั่งหลบหลบไปอยู่ตรงนี้ เอามาให้พี่น้ำแล้ว
นี่ไงถุงน้ำ
ต้องดูหน้าอาร์ตไว้แบบนานๆจะได้มาเจออาร์ตแล้วเดี๋ยวนี้
นานอะไร
ว่าไปเรื่อย
แค่ไม่ได้แข่งเองก็เลยไม่ได้มาตี
โอ้ย
หายไปแล้วเฮ้ยเราเคยคุยกับอาร์ตนะ
เป๊
มีแข่งค่อยมา
ฮะ
มีแข่งค่อยมาซ้อม
มีแข่งไปมาซ้อมเอ้าอาร์ตก็มีเดี๋ยวแต่อาร์ตเทเขาเอง
คือตีเล่นตีตี ตีตีเล่นกับเพื่อนนี่ไม่เอาเลย
ไม่ได้ตีติดธุระ
ตีเล่นกับพี่กับน้องไม่เอาเลยอาร์ต
ไม่ค่อยเอาแล้วช่วงนี้
เอาเมียอย่างเดียวเลยตอนนี้
เราเพื่อนกัน
อ๋อเหรอ เป็นผมนะโดนแอบถ่ายขนาดนี้ผมจูบจูบ จบจบแล้วถ่าย
ที่บ้านก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยลูกสอง
น้องติดกัน
เพื่อนกันลูกสองแล้ว
เพื่อนกัน เขาแบบโฟกัสที่งานเป็นหลัก
เหมือน
นี่ ตอนนี้ก็ยังไม่คิดอะไรดูกันไปก่อน
แต่งานคนละแผนกเลยนะ
โฟกัสที่งาน
บางทีต้องดิวเนาะ
ห้องนั้นแต่คอมเสียเป็นพิเศษอ่ะ
เห็นหรือเปล่า
ยังพี่ยังยังยัง
ตรวจไวรัสทุกชั่วโมงอ่ะ สแกนแล้วสแกนอีกอ่ะเดินมากลัวแต่แบบเฮ้ยเครื่องมันอันตรายนะ เดี๋ยวเราตั้งโต๊ะตรงนี้เลย
พี่เตยมีเบียร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องรับฝึกหนักอีก
พรุ่งนี้ต้องรับศึกอีกแก
กูเหนื่อยกับการกินเบียร์กินเหล้ามากเลยเนี่ย มันกินเหมือนเป็นหน้าที่อ่ะ
หน้าที่
โอ้หน้าที่ก็ต้องทำสิ
ถ้ายิ่งเป็นหน้าที่ยิ่งต้องกิน
เออยิ่งต้องทำหนัก
กูจะลาออกก็ลาออกไม่ได้ด้วยเป็นพ่อกูอีก
นี่เป็นคนที่แบบมองเขาตีก่อนแล้วแต่แบบแบบมันก็คือแบบว่าไม่เอาเลย
คนแบบปฏิเสธ
แน่นอน
คือแบบต้องได้ไงคนเนี้ย
ต้องได้
ปฏิเสธไม่ได้ไง
เนาะ พี่น้ำมาแล้วพี่น้ำเลียปากรอเลย
ร้อนร้อนขนาดนี้เลิกได้ไหม
ถอดรองเท้าโคตรเร็วอ่ะ
เดี๋ยวเราตีอีกสักเกมก่อนเบาๆ เพราะเดี๋ยวไม่ได้ตีอีกหลายวัน
นี่ผมก็
เตยพี่เตย
รอซ้อมกับพี่นันก่อนเอาของเสีย
โอ้ยน้ำ
แกงอน
นี่ถ้าเมื่อกี้ได้ไปก่อนนี่ซิ้วเลยนะซิ้วเลยนะ
เต็งแล้วเนี่ย
ทำไมมันเหนื่อย
มันร้อน
มีแต่เกมหนักๆไง
เออเธอเธอเธอตีเกมหนัก ได้เห็นไหมเป็นตุ๊กแกอีกแล้วเกาะกำแพงอีกแล้ว
พี่นันเกมแล้วเหรอ
ชายดิวตอเพชร
เลิกแล้วกลับบ้าน
ตอเพชรตอเพชรเลยเหรอ
ก็ชายไง
อ๋อตีแบบชิลมาก
โอ้
เช็คสวย
สำหรับฝั่งตรงข้าม
ใจเย็นดิลูกค่อยๆดิ เออ ฝนอย่าโลภดิฝน
หายใจ
เออนี่ไง
โอ้ยฝนตีโดนอะไรพี่แหม่มอะ เป้าใหญ่นั้นน่ะ
เราไม่มีเงียบไป
เอาเราขอโทษ
ครั้งที่แล้วเขายังบอกว่าทีมอะไรนะทัพเอ
อ๋อ
เฮ้ยดี
เช็คดี
ถ้าออกเมื่อกี้ขาหาย
เออ
สี่เมตร
เออ
กออาร์ตกออาร์ตเจอเติ้งกอ หนักเลยได้
อ้าว เล็กของเราอ่ะ
เมื่อกี้ลูกสำรองพี่อยู่ไหน
พี่เหม่ง
อยู่ข้างนอกพี่เหม่งโทรศัพท์
ที่แม่งตกฝั่งไม่ดี ตึ้งตึ้งตึ้งเลย เหนื่อยแล้ว
ทำไมมันหมดเลยวะแต่เขาบอกเลย
ครับ
เอาลูกเหรอครับ
เล่น
คู่น้องชาย
ผู้น้องชาย
คู่น้องชายแชมป์ชาย
เฮ้ยของมันน่าดูน่ะ
เออดูดิ
ก่อนรู้สึก
เดี๋ยวนางนางเจอ
เทขนาดนั้น
พักก่อนพักก่อน
เทขนาดนั้นเหมือนแกก็ไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่
จริงๆนี่เพิ่งสองสอง
ป้าเขาบอกว่าซื้อรอบสองด้วยนะ เขาบอกเก็บไม่น่าพอ
เปิดร้านรอเหรอ
เออเขาเปิดร้านรอบ นัดกับเขาไว้แล้ว ตั้งแต่เรากลับไปซื้อป้าเขาก็เปิดเลย
อ๋อ เลิศเลิศ
แกจะรอเรารอบสอง
เอาลูกไปยัง
อ๋อเหรอ
ไปแล้วพี่
ไปแล้วค่ะเด เอาน้องผู้หญิงคนนั้นเล่นอีกไหมเนี่ย
พอแล้วค่ะแฟนพอแล้ว
อ๋อ
แก๊งพี่หญิงมาเล่นสามคนเลย
ทีกลับแล้ว
กลับแล้ว อดทนไว้บางบางอดทน
เออ
เดี๋ยว
เอา
ไอ้เรื่องเกาะหูว่างวันนี้ อดทนอดทน
อ๋อพี่เล่นไก่คอมมานะ
อดทน
ไอ้คอมบอกครั้งนี้ก็จะตายเหมือนกันแต่เก็บอาการ
เก็บทง
ไอ้คอม
เดี๋ยวข้ามไปแบบเออที่อะไรจะไม่ไหว
ไอ้คอมบอกงั้นเดี๋ยวตายโชว์ ไอ้คอมหายไปไหน
อยู่แถวนั้นแหละ
อ๋อ
ยังไม่ได้ลง
เออเขารอคอมตายคอมตายกับคอม คอมใครอีกสักคนนี่แหละคอมคู่ใครอีก
คอมมีมีคอมกับคอมเหรอ
ไม่ไม่เหมือนคอมคู่ใครกันอีกคนนึง
คอมบิวเปล่า
ไม่ใช่มีคอมต่ายกับต่ายบิวหรือเปล่าเนี่ย
คอมลงทีเดียวเหรอ
คอม
ไม่ไม่มีคอมวงใช่ไหม
ต้องกับพี่วงไง
มีคอมวงไหม
ไม่นี่คอมไม่ได้ลงกับกับ
เออไม่ไม่ใช่ลงกับพี่วงนะ
เห็นเห็นเห็นพี่วงก็ หยิบมือถือซ้อมไปด้วยเลยตอนนี้
คอมบิวเปล่าคอมบิวเปล่า
เห็นแต่ต่ายบิวไม่เห็นคอมบิว
ต่ายบิวหรือต่ายคอม
มีต่ายบิวต่ายคอม คอมมีใครอีก
ต่ายต่ายรับเหมา
คอมตายพี่พงกับพี่คิดไหม
พี่วงแหละ
ได้
เออ พี่คิดวิ่ง
พี่คิดน่าจะอยากเกมเบาแล้ว
โอเค
หรือหนัก
ไม่เบานะ
เฮ้ยมันก็ขุดได้อะวงอะ ก็อยู่หลังได้
โอ้ย แกไม่อยู่
วงตาย
พอได้โอกาสจะเข้าหน้าอย่างเดียวแม่งติดนิสัยไง
แล้วดูดิอยู่หน้ากันสองคน
มันติดนิสัย จริงๆมันก็คุมได้แหละถ้าถ้าฝั่งนู้นก็ถ้ามือเท่ากันนะติดนิสัย
เมื่อกี้คืออยู่หน้ากันสองคน
เดี๋ยวไม่แกแยกที่ตายเข้าหน้าได้เลย
เนี่ยดู เนี่ย ฮะ พอพอพอตัวเองปุ๊บ ตีกับคนคนเก่งมาเยอะๆอย่างเงี้ยมีแต่คนคุมมันไงพอมาแล้วมันเข้าหน้าเลย
พี่แมนอดทน
ไอ้พองเสื้อตัวใหญ่เลยนะ
ใช่เสื้อสะสะใจผิดไง
ถ้ามันไซส์ใส่
ของของของพี่ก็ตัวใหญ่
ที่จริงมันต้องใส่
ต้องผูกแขนตลอดมันใหญ่กว่านี้อีกนะ
S เลย ต้องใส่ S เลย
อันนี้มัน S ไง
ใช่ไหมที่ซื้อให้พี่น้ำใส่ละ M ไหม
ตอนแรกเอาไซส์ M มาให้พี่เล็กไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น M อ้าว ก็พองอ่ะมีหลายไซส์
เอาเหรอ
ใช่พองก็เลยเอา M มาให้
เอาแล้วนี่แล้วนี่ S แล้วเหรอ
แต่ถ้าพองใส่อะไร
นี่ S แล้วเหรอ
นี่ M แหละ น่าจะใหญ่กว่านี้
ไม่ที่บ้านไม่มี S
หรือหรือว่าเอา M มาให้พี่ตอนแรกแล้วพี่ก็เปลี่ยนเป็น L หรือเปล่า
ไม่มี L ด้วย ที่น้ำใส่น่าจะ M น่าจะ M
เอาแล้วมีเสื้อสีนี้กันหมดเลยเหรอ
เออ
ก็วันนั้นไงที่ไปดูแบบไง
แล้วแป๊กก็ไปซื้อมาอีก
แล้วพี่วุ้นบอกซื้อก็เลยคิดไปคิดว่า
ซื้อเสื้อปลาตะเพียน
งั้นทุกคนมี
น่ารักดี
งั้นทุกคนมีแล้วก็สีนี้ไปเลยจบจบเผื่อแบบอยากสกรีนจะได้ข้างหลังเลยครับ
ข้างหลังเลยครับ
สวยอ่ะชอบสวย
ใช่สีม่วงแต่มันดู
แจ๋วเนาะ
พี่พี่แป๊กก็ไปซื้อแล้วนี่
นี่เมื่อวานไปใส่มา
เกมเหรอ
เกมแล้วเหรอ
เสื้อปลาตะเพียน
อ่ะดันดันเตยดิ
วันวันนี้หนูจะตาย
พี่เตย